คือจริงๆอะเก้าอี้มันมีแบบฟังก์ชันเยอะมากแต่คิดว่าจุดเด่นๆอะก็คือมีประมาณ3อย่างก่อนละกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KorHer ของเรานะคะวันนี้เรามาบุก Home Office ของพี่ชายนั่นเอง หลังจากที่เราไม่ได้ทำงานด้วยกันมาหลายเดือนมากก็คือหนีไปคลอดนะคะวันนี้ก็กลับมาบ้านตัวเองวันนี้ เรามีสปอนเซอร์เข้าแล้วตบมือนะคะ
เย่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 
เป็นแบรนด์เก้าอี้ Bewell นะคะก็คือเป็นเก้าอี้ที่เหมาะกับคนที่แบบมีเรื่องอาการออฟฟิศซินโดรมเนาะก็คือเป็นเก้าอี้ที่ถูกหลัก ergonomics นะคะก็สามารถแบบคนที่ปวดคอบ่าไหล่เวลาทำงานว่า work from home นานๆอะไรเงี้ยหาเก้าอี้ดีๆใช้ยังไม่เจออะไรเงี้ยก็มาลองดูเก้าอี้ตัวนี้นะคะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าราคาจับต้องได้
หินไว้ว่าเก้าอี้ดีๆเนี่ยมันแพงจริง
ก่อนที่เราจะได้รับติดต่อจากสปอนเซอร์ก็คือเมียพี่ชายก็คือพี่หนุ่ยจะจัดเก้าอี้มาแล้ว
16,000 บาทแบบเป็นมือสอง แบบเป็นมือสองแบบเป็นมือสองสองสอง
คือ พอราคาแบบสูงเงี้ยน้องๆที่เพิ่งจบใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะแพงไปถูกป่ะแต่อันเนี้ยเราเฉลยแล้วละกันราคาเต็มมันอยู่ที่ 4,999 บาทเท่านั้นซึ่งอันเนี้ยเป็นราคาที่อีเวนต์ว่าจะเป็นราคาเต็มก็จับต้องได้แล้วแบรนด์เขาก็บอกด้วยว่ามันจะมีแบบโปรโมชั่นเรื่อยๆเฮ้ยอย่าลืมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
วันนี้มาเยี่ยมออฟฟิศของพี่ชายแต่ว่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย
แขกรับเชิญเราต้องเคาะก่อนเขาจะไม่รู้ตัวว่าเราแบบมาแล้ว ขอเข้าไปหน่อยนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะคุณปุ้ยปุ้ยเองค่ะ
<laughs> คนงี่เง่าเฉย
อ่ะก็คือเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วใช่ป่ะว่าเก้าอี้ในวันนี้ก็คือเก้าอี้ตัวนี้ตะดึงตะดึงตะดึง เชื่อว่าตอนนี้คือมันก็มีคนที่กลับไปทำงานออฟฟิศ 100% แล้วแต่มันก็มีอีกหลายคนเลยที่เดี๋ยวนี้มันก็คือเปลี่ยนโหมดมาเป็นแบบไฮบริดก็คือทำงานที่ออฟฟิศด้วยนะคะแล้วก็ work from home ด้วยหรือบางคนก็คือแบบที่ออฟฟิศเป็น hot seat ของพี่ชายเป็น hot seat ป่ะ
มี hot seat เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสำหรับพวกเซลล์ที่เขาต้องวิ่งออกไปหาลูกค้าอะไรเงี้ย
โอเคแต่อย่างของน้องปุ้ยแบบบางแผนกเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเข้าเช่นแบบ HR อะไรเงี้ยใช่ป่ะเขาก็จะเวลาเข้าออฟฟิศเขาไม่มีโต๊ะเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขานั่งทำงานที่บ้านเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยคนที่ work from home เยอะๆอ่ะก็อาจจะต้องการเก้าอี้คือแต่ก่อนเราอาจจะใช้แบบเก้าอี้กินข้าวมานั่งทำงานเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีเก้าอี้ที่แบบมัน support การนั่งแล้วก็ถูกหลัก ergonomics นะคะเพราะว่าเหมือนแบบเรื่องกระดูกหลังเราอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราแบบไม่ดูแลไม่หาอะไรที่มัน support ดีๆเนี่ยบางทีมันก็แบบทำให้มันเป็นปัญหาเรื้อรังได้นะคะ
ใช่เช่นถ้าทุกคนแบบซื้อเก้าอี้แบบนั้น
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าฟังก์ชันจากเก้าอี้ Bewell เนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะคือรุ่น Glory นะคะ ค่ะคุณวิชิตคือปุ้ยคิดว่ายอดมันไม่ใช่ที่ปุ้ยสั่งไปเลยนะคะที่ปุ้ยสั่งไปเนี่ยคือจำนวนมันไม่ได้เลยสั่งลูกชิ้นไป6ลูกทำไมมาแค่4ลูก <laughs> ปัญญาอ่อน โอ้ย
สมบทบาทมากครับผม
เนี่ย สมบทบาทมากกับกำลังทำงานอยู่อย่างจริงจังโอ้ยคือจริงๆอะเก้าอี้มันมีแบบฟังก์ชันเยอะมากแต่คิดว่าจุดเด่นๆอะก็คือมีประมาณ3อย่างก่อนละกันคือสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยมันก็จะต้องแบบเวลาไปนวดพี่ชายจะนวดอะไรคอบ่าไหล่ปะ
ใช่
ก็ต้องนวดคอบ่าไหล่เพราะฉะนั้นไอ้เก้าอี้ตัวเนี้ยอย่างแรกเลยก็คืออันนี้ค่ะก็คือพนักพิงศีรษะ2มิติฟลุปมันสามารถปรับขึ้นลงได้แล้วก็ปรับองศาได้แบบนี้อ๋ออันนี้ อ่ะมันก็จะแบบรองรับสรีระคอแล้วก็ท้ายทอยได้พอดีนะคะอันนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอได้ที่อยากจะนอนลงไปแล้วนะคะส่วนที่2เนี่ยก็คือตัวที่วางแขน3มิติอันนี้ที่วางแขนเนี่ยมันจะปรับได้ทั้งแบบอ่ะขึ้นลงใช่ไหม
ใช่ไหมก็เลยอ้าวโอ้โห
ปึ๊บ เฮ้ยขึ้นลงอ่ะแล้วก็ปรับมาแบบด้านหน้าด้านหลัง
อ๋อเลื่อนหน้าหลังได้เผื่อบางคนระยะแขนระยะศอกมันต่างกันอย่างนี้
นี้ ใช่ ใช่แล้วก็อีกอันนึงก็คือบิดซ้ายบิดขวาเข้าออกนี้ก็คือแบบปรับได้แบบรองรับทุกแบบสรีระ
ไม่เท่ากัน
หรือว่าวิธีการวางแขนของเราอะไรเงี้ย นกว่า work มากเลยแต่ส่วนที่3ที่บอกว่าเป็นจุดเด่นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขอให้พี่ชายมาทดสอบให้ดูเพราะว่านกปุ้ยเนี่ยมีน้ำหนักที่เบา
นี่จะเป็นคลิปแรกที่ออกกล้องแบบเต็มๆนะครับก็
ใช่
ขอแค่อย่างเดียวคืออย่ากด unsubscribe กันแค่นั้นเอง
ไง
โอเคก็นี่คือการปรับเอนพนักพิงนะครับให้ไปข้างหลังสุดเวลาแบบเบื่อเบื่องานแล้วคือตอนแรกตั้งใจทำงานมากๆเงี้ยก็แบบรู้สึกมันเคร่งเครียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นอนไปด้วยพิมพ์ไปด้วยนะเราก็สามารถเอนหลังได้อย่างนี้ก่อนที่จะเอนเนี่ยมันจะมีปุ่มมาถ่ายมือหน่อยนึงมันมีปุ่มล็อกไม่ล็อกเนาะ
อ่า
ถ้าดันเข้าไปด้านในก็คือล็อกพอล็อกปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเอนหลังได้ละก็จะติดอย่างนี้
yes ครับผม
ไปไม่ได้แต่ว่าถ้า
อืม
unlock อ่ะล็อกที่มือหน่อยปุ๊บ อย่างนี้ปุ๊บ
ดึงออกมาอ่ะฮะ
เอนไประดับสุดเลยแล้วกันปื๊ดนอนนอนแล้วก็ล็อกไว้ล็อกไว้ถ้าไม่ล็อกมันก็จะกลับมาถูกไหมมันจะกลับมา
เฮ้ย นอนเลย เด้งดึงได้
เอนได้แต่ก็กลับมาได้เผื่อว่าแบบอยากจะแบบว่าถอนหายใจจากนายแบบนายพูดอะไรวะนายพูดอะไรวะทำไมแบบงานกูส่งไปอย่างดีแต่ว่ามาบ่นมาตินู่นนี่แล้วก็
เออ เออ
แต่ต้องกลับมาทำงานต่อแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากว่าพิมพ์งานมานานมากแล้วแล้วแบบไม่ไหวแล้วนอนดีกว่าก็ไปเลยปุ๊บเราล็อกไว้
เออ
พอล็อกปุ๊บมันก็อย่างนี้
เออ อ่ะแล้วถ้านายตามอ่ะ
ขึ้นมามันก็จะไม่เด้งถ้านายตามเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห
<laughs>
เจอบทยากจังวะนายตามนี่ขึ้นมาพิมพ์งานต่อครับผมอะไรอย่างนี้แต่ว่าเมื่อกี้คือระดับ4ระดับสุดระดับสุด
เออ อืม
ก็ล็อกไว้เนาะ
โอเค
ทีนี้ถ้าจะเป็นระดับที่แบบ ไม่ได้เพลียใจนายขนาดนั้น ยังมีเพื่อน support บ้างสมมติว่านายแบบว่ามาเฮ้ยปอมงานอยู่ไม่ผ่านนะแต่มีเพื่อนร่วมงานบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรปอมงานนายดีแล้วก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นประมาณนี้ก็ล็อกไว้ได้
อ่ะ ยังมีคน back เราอยู่เออ
เราก็แค่นี้ประมาณนี้
เซ็งจัง
เซ็งว่ะเดี๋ยวต้องไปลุยกันใหม่ไม่เป็นไรเราสู้เงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่านาย
นายชม
ชมแต่ชมน้อยไปหน่อยนึง เราทำมาดีอ่ะเราทำมาแบบทั้งคืนตื่นแบบตี 4ขึ้นมาทำจนถึงเช้าแล้วนายบอกว่าก็โอเคนะปอมก็พอได้อย่างเงี้ยเราก็แบบว่า
เหี่ยวเหี่ยวหน่อยป่ะท้อ
เหี่ยวเหี่ยวนิดนึงเราก็กลับขึ้นมาประมาณนี้
ๆเออ
เราก็เอนหลังไป
ชมน้อยจัง เอออยากให้ชมอีกหน่อยอ่ะ
ประมาณนี้แต่ว่าถ้าระดับการทำงานทั่วไปก็
โอเคปรับได้4ระดับ
ระดับ
work มาก
ปึ๊บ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 
โอเคแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคนที่แบบอาจจะมีน้ำหนักตัวที่มันไม่เท่ากันถูกไหมว่าเฮ้ยถ้าเอนลงไปแล้วมันจะแบบวื้อหรือเปล่าถ้าน้ำหนักเราเยอะหรือว่าน้ำหนักน้อยแล้วมันจะแบบเอนไม่ลงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีเขาเรียกว่าปุ่มปรับแรงต้านของพนักพิง ปุ่มปรับแรงต้านของพนักพิงอยู่นะคะก็คือมันจะมีปุ่มด้านล่างมันจะหมุนได้ว่าแบบให้เก้าอี้เนี่ยมันต้านเราเยอะหรือต้านเราน้อยเพราะครั้งแรกที่ได้เก้าอี้มาหนูก็พยายามจะพิงแบบลงไปเว้ยแต่แบบอ้าวเชี่ยไม่เห็นลงเลยแต่จริงๆแล้วคือเขาปรับแรงต้านให้มันสูงสุดอยู่เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยแบบกดลงไปยากแต่ถ้าเราไปปรับระดับแล้วอ่ะมันก็จะเหมาะกับน้ำหนักของเรานะคะก็คือสามารถเอนได้ง่ายแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนเก้าอี้นี้จะเหมาะสำหรับคนที่สูงตั้งแต่150ถึง175เซนนะคะถ้าสูงเกินกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสรีระเท่าไหร่นะคะอีกอย่างหนึ่งพี่ชายเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการรองรับหลังส่วนล่างนะคะโอเคอันนี้มันจะเอาไว้รองรับหลังนะคะคือถ้าสมมุติเรามีปัญหาเรื่องหลังล่างปวดมากๆอ่ะเราก็ดันลงมาให้มัน support ด้านล่างแต่ถ้าเรามีปัญหาแบบหลังส่วนกลางอ่ะเราก็สามารถขยับไอ้ตัวข้างๆเนี้ยขึ้นมาได้เลยอยากได้เลเวลไหนใช่ปะส่วนนี้แผ่นนี้แหละจะเป็นแผ่นที่คอยดันเราไว้ให้มันแบบเรียกว่าอะไรวะพี่ชายให้มันแบบ
ไม่มีพื้นที่ในการขยับเยอะอะก็คือล็อกหลังเอาไว้หน่อยอะ
support เหมือนล็อกหลังเราไว้อะ ก็คืออันเนี้ยเราก็ปรับคลายหรือว่าเอาให้แน่นก็แล้วแต่ที่เราสะดวกให้มัน support หลังเรามาถึงตัวเรื่องวัสดุที่ทำบ้างนะคะเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยด้านหลังจะทำมาจากตาข่ายนะเพราะฉะนั้นแบบคนที่นั่งทำงานอาจจะแบบบางวันเราไม่ได้เปิดแอร์อะไรเงี้ยนั่งทำงานก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่ามันระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำมาจากเนื้อโฟมแท้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มสบายแล้วก็ทำจากผ้าที่สะท้อนน้ำด้วยแล้วก็ที่สำคัญวันพี่ชันเป็นคนแบกขึ้นมาเองป่ะเก้าอี้ตัวเนี้ย
ใช่คนเดียว
คนเดียวไม่น่าพูดไม่เหนื่อยเลยก็คือเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า lightweight นะคะก็คือแบบมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะคะก็สามารถแบบยกขึ้นยกลงได้ง่ายๆนะคะแล้วก็แต่ต้องบอกก่อนว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยรองรับน้ำหนักได้ที่150กิโลกรัมนะคะ
แข็งแรงเรียกว่าแข็งแรง
ก็คือเรียกว่าแข็งแรงนั่นแหละเฮ้ยเขาได้รับมาตรฐานสากลด้วยนะได้รับการรับรองจากมาตรฐานสากลด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ คุณภาพเลยก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเก้าอี้ตัวนี้นะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะอันนี้เราเป็น
ด้านนี้ได้ไหมขอไปด้านนี้ได้ไหมตามลิงก์ด้านซ้ายเอาใหม่
ติดต่อ สั่งซื้อ
ตามลิงก์ด้านซ้ายค่ะ
สามารถ ตามลิงก์ด้านซ้ายค่ะ
<laughs>
เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วทางร้านมีให้เลือก2สีนะคะก็คือสีเทาแล้วก็สีดำนะคะส่วนการรับประกันเนี่ย3ปีเต็มนะคะเพราะฉะนั้นใช้ไปแล้วมีปัญหาก็ไม่ต้องกังวลเลยส่วนใครที่ซื้อแล้วแบบโอ๊ยกลัวจัดส่งช้าอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเขามีบริการขนส่งเอกชนเนี่ยจัดส่งถึงภายใน 1-2 วันแต่ว่าไม่มีบริการติดตั้งให้แต่ซึ่งก็ประกอบไม่ยากนะคะก็สามารถทำเองได้เพราะฉะนั้นใครนะคะที่มองหาเก้าอี้ที่แบบมารองรับ สรีระแล้วก็มาช่วยแบ่งเบาเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนี่ยหรือว่าเก้าอี้ที่เขาเรียกว่าเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรวะ ergonomics อ่ะก็อย่าลืมนึกถึงเก้าอี้ตัวนี้นะคะ
ราคาดีมาก
จริงๆแล้วราคาเต็มอ่ะมันอยู่ที่ 4,999 บาทนะคะ แต่ว่าทางร้านเขาก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงที่เป็นแบบ Double Day อย่างเงี้ย Double Day หรือ Double Date ช่วงที่มันเป็นแบบ 1 1 2 2 3 3 4 4 อะไรเงี้ย
หนึ่งหนึ่งไม่มีไหมล่ะมันปีใหม่
สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ รอบหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ จริงๆแล้วคือมีเซอร์ไพรส์แหละ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะพาไปไหนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเปิดรับสปอนเซอร์แล้วนะคะ ใครที่อยากจะจ้างงานนะคะ สามารถส่งของมาให้เรารีวิวได้นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเรื่องงานแต่งก็ยังทำอยู่นะทุกคน รับรางงานแต่งนะคะ รับจ้างเป็นพิธีกรด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพูดเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊าย